วิวบ้านนอกเมืองนะทุกคน บ้านแม่โทมัสตัว ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าหน้าถ้าหน้าหิมะนะ ขาวอ่ะเพื่อนๆ บ้านแม่โทมัส หิมะ บ้านแม่โทมัสนะทุกคน หน้าบ้าน วันนี้ จะประมาณนี้นะทุกคน ช่วงหน้าบ้าน หิมะอ่ะทุกคนนะ เห็นแล้วคิดถึงประเทศไทย เข้าไปดูบ้านข้างในนะ ก่อนที่คนจะมาเช่าบ้าน แม่โทมัสถ่ายก่อน หิมะรอบมาทุกคน อันนี้ เพื่อนๆก็จะสงสัยนะ อันนี้มันคือบ้าน บ้านนกนะทุกคน แม่โทมัสให้เพื่อนๆดูลานะคะทุกคน หิมะยังเหมือนเดิมค่ะ ที่บ้านแม่โทมัสออกมาเดิน ออกมาเดิน เล่นนะทุกคน ดูสนาม ดูลา ดู อิ้วอิ้ว เป็นไงมั่ง หลบมุม มีอะไรอะทุกคนช่วงนี้ อากาศ ก็จะประมาณนี้เทียวทุกคนที่บ้านแม่โทมัส แม่โทมัสพาเพื่อนๆไปดู ช่าง ช่างทาสีนะทุกคนทาเสร็จแล้วทีนี้เขาปูพื้นนะทุกคน ก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะให้คนเช่าได้แล้วแม่โทมัสก็ จะไปดูนะทุกคน บ้านนอกเมืองรีโนเวทเสร็จแล้วนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ พื้นกระดาน ปูพื้นใหม่ ทาสี ประตูเดี๋ยวค่อยใส่นะทุกคน จะประมาณนี้ อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ทุกคนก่อนคนจะมาเช่า เวลาเขาย้ายออกเราจะต้องได้ให้มาตรวจสอบไง ว่าห้องต้องสะอาดให้ปกติอย่างเนี้ย ถ่ายทุกห้องนะทุกคน ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ย ห้องเช่าที่เยอรมันนะ บ้านนอกเมืองแม่โทมัส เดือนละหกร้อยห้าสิบค่ะทุกคนนะ แม่โทมัสก็จะได้กับ กับคนเช่าทุกเดือนเดือนละหกร้อยห้าสิบ ก็เอา เอาสาม สามเจ็ดสามแปดคูณนะทุกคนได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแหละ เงินยูโรมันลงนะทุกคน เนี่ยมันก็จะไม่ได้เท่าไหร่ หกร้อยห้าสิบ แพงไหมทุกคน แม่โทมัสก็จะได้ค่าขนม อันนี้มันเดี๋ยวเขาก็จะติดครัวนะทุกคน พอห้องพอข้างล่างนี้แม่โทมัสไม่ได้ทำครัวให้ หลอดไฟเดี๋ยวคนมาใส่ ที่เนี่ย เก็บประมาณนี้ทุกคน อันนี้มองออกไปก็เป็นสนามสนามบ้านแม่โทมัสเนาะ เนี่ยแม่โทมัสก็มันกว้างมันอยู่ไม่ไหวอะทุกคนนะ ทั้งข้างล่างข้างบนเราก็แบ่งให้เขาเช่าไป เนาะ แบ่งให้เขาเช่าไปได้ ได้หกร้อยห้าสิบเหรียญก็โอเคอะหกร้อยห้าสิบเหรียญ เป็นเงินไทยแม่โทมัสก็เยอะนะทุกคนนะ ก็จะเก็บไว้เวลาไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยทุกคน เนี่ย ช่างที่เยอรมันนะทำก็แพงนะทุกคน แปดพันกว่าเหรียญนะ เนี่ย ห้องนี้ก็จะเล็กมันเป็นห้องเก็บของนะเพื่อนๆห้องเนี้ย ปูเสร็จก็โอเคอ่ะ โอ้โหตอนใหม่ๆเนาะทุกคนก็เห็นเนาะเคลอะเลยอ่ะ ถ่ายไว้นะทุกคนเป็นหลักฐานเวลาแม่โทมัส อ่า คนเช่าย้ายออกเนี่ย เราก็จะมาตรวจสอบบ้านเราอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นแบบเครื่องครัวนะทุกคนเขาจะมาตั้ง จะมีท่อน้ำ ตู้นี้แม่โทมัสก็จะให้เขาเช่าไปด้วยมันเป็นตู้เก่าของแม่สามี เนี่ย ตู้ไม้อย่างดีนะทุกคน ถ้าแม่โทมัสเอากลับประเทศไทยได้เนี่ยแม่โทมัสจะเอากลับไปเลยนะเอาไปไว้บ้านแม่โทมัสแต่นี้ว่าแม่โทมัสเอาไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ นะ อ่ามันจะมี Keller นะทุกคน ห้อง Keller ห้องใต้ดินแม่โทมัสไม่ลงไปนะเพื่อนๆไม่ลงไป เนี่ยอันนี้ก็คือเฮากัน